คือมีโอกาสที่จะพัฒนาดีขึ้นได้ แต่ว่าเรื่องสายตาเรื่องอะไรอาจจะมันก็อาจจะยากเลยทางความเป็นจริงนะ แต่อันนี้ ถ้าดูที่ตาของพี่เองก็เหมือนกับตาของคุณพ่อเองก็เขาเรียกว่าอะไรนะไปโดนอะไรมาครับ
ผมโดนดินสอทิ่มตอนเด็ก
โดนใครทิ่ม
เพื่อนนะครับ
โดน อายุเท่าไหร่ที่
ตอนป .3
ป .3 โดนทิ่มเข้าไป
ครับ
แล้วเลือดไหลมาเลย
ไม่ไหลครับมันอยู่ข้างในเหมือนเพื่อนเขาไม่ได้ตั้งใจครับ ก็เลยพอตอนนั้นผมก็เลยไม่ได้มีอะไรแล้วได้ผมพอดีกลัวด้วยเลยไม่ได้บอกความจริงกับคุณพ่อจริงๆมันรักษาได้แต่เหมือนแบบ
อ๋อ
มันมีอะไรไม่รู้ผมไม่ยอมบอกท่าน แต่มันเลยพอมันเนิ่นนานเวลามันเนิ่นนานมันเลยรักษาไม่ได้แล้ว
คือจริงๆจริงๆมันก็น่าสงสัยนะครับเพราะว่า พอคุณพ่อก็เป็นเกี่ยวกับสายตาแล้วก็ พอมีลูกลูกก็จะเกี่ยวกับการมองเห็นมองไม่เห็นอีกอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นกรรมที่มันต่อเนื่องกันมาก็เป็นไปได้ว่าพ่อกับลูกอาจจะมีกรรมที่สัมพันธ์กันมาอย่างเช่นอดีตชาติอาจจะเคยร่วมฆ่าใครมาสักคนหรือทำลายที่สายตาเขามาอย่างเงี้ย
อันนี้คุณแม่ครับอาจารย์
ก็เป็นไปได้ สวัสดีครับ จริงๆแล้วก็บอกทางแก้หมดแล้ว <laughs> ต้องให้ไปบนบานศาลกล่าวหลวงพ่อโสธรด้วยนะคุณแม่ เหมือนว่าคือลูกไม่ต้องไปไงเหมือนกับเอารูปไปเฉยๆเป็นรูปปริ้นออกมาเป็นใบๆแล้วก็ไปพนมมือแต่ทางนั้นนะเขาไม่ให้จุดธูปอยู่แล้ว
อืม
องค์จริงนะครับไม่ใช่องค์ที่ปิดทองหลวงพ่อโสธรก็ที่เป็นอยู่ในโบสถ์ใหม่ที่เขาสร้าง
บทใหม่องค์จริง
ก็ไปไหว้ขอฝากเนื้อฝากตัวให้น้องคนนี้เด็กหญิงนี้ออกมาจากโรงพยาบาลได้ แล้วก็พัฒนาการที่ดีขึ้นเติบโตขึ้นมาได้นะถึงพิการอะไรข้าพเจ้าทั้งคู่ก็จะเลี้ยง อะไรเงี้ยก็ให้บอกไป ก็ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลวงพ่อโสธร